ของจริงจ้า
เข้าใจหยอกนะเราเนี่ย
อุ้ยจับมันเองไม่ได้
มานี่
แดง
แดง แดง
แดงทบหนึ่ง
เป็นให้หมดเลย
เป็นทหารเลยพวกมึงอ่ะ
ใครก็หิ้วปีกมึงเลยเฮ้ย
ไม่อยากเป็นอ่ะ
เป็นไปเลยจบเลย
เฮ้ยพลทหารเกณฑ์ใหม่อ่ะจากแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งปฏิบัติไว้
เป็นแล้ว
มา
ไว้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 เลยยืน
มึงเอา
ยืนให้เรียบร้อย มึงมายืนอะไรหัวแถว
ก็คนรออยู่หัวแถว
คนหล่ออยู่หัวแถว
ครับ
ใครเขาบอกมึงหล่อ
อีแก้วครับ
ไปเข้าที่ ยืนให้มันเรียบร้อย
อะไร
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันยืนเฉยๆพลทหารมีกี่นายนับ
เกะกะอ่ะ หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
อ่ะ
เฮ้ย มึงนับอะไรกันอย่างนี้เนี่ย นับเช้าแช่เหลือเกินมึงขำอะไรชุดชมพูฮะมึงขำอะไร
เดี๋ยวซื้อกางเกงในมาใช้ให้ ขอโทษ
นับให้มันเข้มแข็งเป็นทหาร1 2 3 4 1 2 3 4เข้าใจไหมครับ
ครับ
นับ
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3
เฮ้ย มึงตลกกับกูมากเหรอฮะ
จะไม่ตลกครับจ่า
มึงเป็นอะไรนี่มึงเป็นอะไร
ไม่ได้ตลกครับ แล้วจ่านับอ่ะ
ให้เพื่อนนับบ้างเข้าใจไหม
เข้าใจ
อย่าคิดว่าเป็นหัวหน้าแล้วกูไม่กล้าตีมึงนะไอ้แบงค์
โอ้ยไอ้ด้วย
ด่าต่อหน้าแม่เขาด้วย
กูเป็นครูฝึก
ครับ
ผมเล่นในเรื่องครับดวงแก้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงปีกล้าขาแข็ง
มึงไม่เรียกองเรียกอาเรียกอะไรเลย
เออไม่เรียกป้าเลยเออ
ผมเป็นครูฝึกครับ
เป็นเพื่อนเขาไงเรียกดวงแก้ว
เขา
เออ
ผมเป็นครูฝึกครับคุณจะทำไมครับ
ไม่ได้ทำไมก็ป้าเขาบอกว่าแม่ไม่มีอาเลยนะไอ้เหี้ย
ป้าเขาเป็นครูฝึก
เออ
ผมบอกกับป้าแล้วผมเคลียร์แล้วจ้ะ
เออ
ครับผม
ดีมาก
จ่าทำไมใจเต้นตุ๊บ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 
มันเที่ยว
มุกนี้เล่นไว้เสียแล้ว
แล้วมึงฟังกูไว้ให้ดีนะกูบอกเลยนะ
โหด
ฝากไปบอกแม่มึงด้วยว่ากูขอโทษ เข้าใจไหม
แล้วก็ฝากไปบอกพ่อจ่าให้ขึ้นมาได้นะครับ เขาไปนั่งทำไมตรงนั้นนะ
ได้เนี่ย
เขากำลังซื้อออเน็ต
เอาเหรอขอกิน
จะขึ้นมาทำงานด้วยครับ
ขึ้นมาทำงานด้วยครับตะบอกครับเร็ว
กาแฟ ขึ้นมาแล้วเขาว่าพนักงานผู้หญิงลาออกไป4 คนแล้วนะ อย่าให้ออกอีกเลยจ้ะ
ยืนเฉยๆอยู่ในความสงบ
เจ้าชู้จริงจังเหลือเกิน
เฮ้ยมึงจะเงียบได้วะ นับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
สอง
มึงเลขอะไร
สาม
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูดิ ไม่ได้แดกกูหรอก
สี่มึงหายไปไหน
สี่
จ๋าจะถาม เอ่ยชื่อศิลปินในทีมงานที่อยู่ในศรรามน้ำเพชรคนที่ชื่นชอบมาหนึ่งคนเข้าใจไหมครับ
ครับ แบงค์ศรราม
น้องบิ๊กอเนกลาภครับ
ห่างไม่ได้เลยคนนี้
ผัว
ดีจัดครับ
เอ่ยชื่อมา
แบงค์ศรรามครับ
เอาใจหัวหน้า คุณเบลอเนกลาภครับ
ต้องมีคุณด้วย
ลิเก360องศา
ครับ
ยังไงวะ
ศาสดาลิเก
เฮ้ย
ปีหน้าเขาจะเป็นเจ้าพิธีครอบครูแล้วฮะ
จริงปะเนี่ย
เขาเก่งจัด
คนคนนี้นะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าคนนี้เที่ยวเกาหลีใช้บัตรอีออนนี่
เครื่อง
ชื่นชอบใครครับ
ลุงป๊อกครับ
ทำไมถึงชอบลุงป๊อก
แกชอบลงไปนั่งข้างล่าง
เท่านั้นเอง
ครับ
ดีมากพลทหาร อาจารย์จะถาม คนที่เราไม่ชอบขี้หน้าหรือเกลียดที่อยู่ในคณะศรรามน้ำเพชรเอ่ยชื่อมาหนึ่งคน
ไอเบล
ไอ้เบล
เน้นด้วย
ไอเบล
คิดว่ากูชอบพวกเขา
แม่งเลย
เกลียดกูตั้งแต่หัวแถว
ใครไม่รักกูรัก
ไอ้เบล
อ้าว
ไม่ชอบ
มึงไม่ชอบตัวเองด้วยไง
ก็เกลียดกูตั้งแต่หัวหน้าเนี่ยจะท้ายแถวอยู่แล้วเนี่ย
กูรักมึงนะ
ให้กำลังใจกูด้วยขอบคุณเพื่อน
เกลียดใคร
ลุงป๊อกครับ
ทำไมถึงเกลียดลุงป๊อก
แกชอบลงไปนั่งข้างล่างแล้วแกไม่ขึ้นมาครับ
ดีมากเป็นเหตุผลที่ดี
รีบขึ้นมาเร็วไอ้นี่เขาจะได้รัก
เอาจ่าจะตั้งคำถาม
ครับ
เอ่ยชื่อจังหวัดที่มีสามพยางค์เข้าใจไหมครับ
ครับพัทลุง
ลพบุรี
เพชรบุรี
ลำลูกกา
จังหวัด
มึงเก่งขอเผื่อกูมั่งเถอะ
วังน้อย
โอ้ยเหี้ยอะไรแม่งเก่งมาตั้งนานผิดที่กูเนี่ย
แล้วเข้าสองพยางค์
กูกินหนองคาย
กรุงเทพ
เก่งมาก
มึงไม่คิดจะย้ายเลยเหรอ
ลิเกกรุงเทพ
เอ่ยชื่อจังหวัดที่มีหนึ่งพยางค์
ตรัง เลย
ตราด
จังหวัดตากเก่งมาก
นนท์
มีหรือว่านนท์
มีเลยครับเวลาพี่กินทุเรียนพี่กินทุเรียนเมืองอะไร
นนท์
นั่นไงนนท์
ใช่เหรอวะ
โอ้ถ้าพี่บอกกินทุเรียนจันทร์ก็ได้ตีมาแล้ว
ไม่เอาชอบกินทุเรียนเมืองนนท์จ่าดูแล้วทุกคนยังมีไหวพริบไม่เพียงพอใช้ไม่ได้ เดี๋ยวจ่าเนี่ยมึงยืนขำอะไรวะเฮ้ย
อ้าวทำทุเรียนเมืองนนท์
อ๋อชอบเพื่อน
ชอบจ่าชอบจ่า
ดีครับ เดี๋ยวจ่าเนี่ยจะเรียกทหารรุ่นพี่ออกมาฝึกเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูเข้าใจไหมครับ
ครับ
ขอเชิญ